อยากเป็นคน ปราชัยหรือว่าได้รับการชูมือต้องขยันเปิดเกมแบบนี้ครับเออ ต่อยให้แฟนๆจดจำครับ เราชื่อเพชรใหม่เราชื่อเพชรตะวันนะครับ ชกสนุกก็ได้มาบ่อยๆจิ้มท้องจิ้มท้องทำท่าจะตัวแข็งขึ้นหน้าคุณพิเชษ
อ้าว อ้าว
มาเป็นชุดมาเป็นชุดอ้าวยังไงดีไม่ไหวเปล่าไหวไหมโอ้ยค่อยๆสุดลงไปเรียบร้อยครับต้องนับครับ
โอ้ โอ้โหครับ แม่โดนหน้าครับลำตัวครับมาลงตรงลำตัวนี่แหละครับอ่ะยังมีเวลานะครับ รอดไม่รอดรอดไม่รอดอ้าวหมดยกพอดี
แถวนี้มันทุ่งบางกะปิอีเรียมีขวัญนะไม่ใช่สวนพริกคุณพิเชษอ่า
อ่า
เอาสิเอาสิเอาว่ามาโอ้โห ป่าเงาะบางกะปิเลื้อยเลื้อยเลื้อยลุ้นคุณเป๊กกี้ลุ้น
มา ทีมงานครับเขาเรียกว่าชุดของศักดิ์ วาลุนนะครับวันนี้มากันเต็มเวทีเลยทีเดียวเอา มาหมัดมวยนะครับอะไรก็เป็นไปได้ คราวที่แล้วโดนนับยกหนึ่งชนะน็อกยกสองอันนี้โดนนับยกสองยกสามลุยเลยเพชรตะวันแทงเข่าขวาวิธีหนึ่งก่อนแน่สับด้วยศอกเอาหมัดขวาครับแรกกันแล้วครับปักหลัก
เอา
อ่าเอาพิเชษเอาคุณพิเชษเอา
เอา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 จะไหวหรือเปล่า ฮึดไปรอบหนึ่งฮึดมาฮึดมาเสียบเอาแทงเข่าซ้ายโดนท้องแม่แต่โดนท้องไม่ดีครับมีอาการหยุดไปนิดนึงครับเพชรตะวันไม่เป็นไรครับปักซอกซอกขวาทีนึงดูด้านหลังด้วยครับกองเชียร์เงาะบางกะปีโอ้โหนี่ครับนี่เอาบิดซ้ายตัว
อ่า
ตอนนี้ตัวเป็นเกลียวแล้วครับตอนนี้ตี กดลงมา อ่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับขอให้ใจสู้เท่านั้นแหละครับเพชรตะวัน
เอามาเลยครับตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตสู้ทุกเม็ดมาเลย True for you กีฬาสดบันเทิงดีขยี้หัวใจเหลือเกินครับคู่นี้ มาดิมาดิอ่าเมืองหลวงปักใต้ปักใต้บ้านเรากทมทุ่งบางกะปิมามาดิอ่าวัดหน่อยเด็กใต้ป้ายใจใจเต็มอยู่แล้วกทมทุ่งบางกะปิโดนนับต้อง
อ้าว
เอา
ตีคืนคุณเป๊กกี้
เอาหมัดกับศอกนะครับแลกกัน
โตบ้างดันบ้างอ่าครับได้ใจหรือเปล่าครับน้ำเงินอ่าแล้วครับ โอ้โหตอนนี้ แฟนมวยพระรองเฮกันลั่นแล้วครับ อย่าลืมว่าโดนนับแดงก็อย่าถอยเยอะคุณพิเชษอ้าวโดน
อ่
โอ้
แข้งอีก
า
ย
แล้ว
โดนนับเสียสองแต้มได้สามสี่กำลังจะได้
อ่า อ่าโอ้ย
ได้หรือไม่ยังไม่รู้ยังไม่มี ยังไม่หมดยก แต่ตอนนี้อนาคตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เพชรตะวันได้อุ้ยนี่ครับโดนหมัดคืนเหมือนกัน อย่าให้ขาดความต่อเนื่องครับมวยโดนนับมันต้องเร่งให้เห็นทำให้ชัด ทำให้ชัด มาสับศอก เพชรใหม่ทำท่าจะบอยห่อหรือเปล่าคุณเชื้อชัย
อ้าวเดี๋ยวดูชัดไม่ชัดก็ไม่รู้
เอา มา เออ
เอา
เหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าครับกลางศีรษะฝ่ายแดงนะครับ เห็นลายเลือดลำไรไรๆแล้วอ้าว
มา ถอยนะครับถอยกูนะครับตอนนี้
อ่า ชัดแบบต้องหมุนเสาด้วยคุณพิเชษชัดแล้วต้องหมุนเสาด้วย
มา อ่า เขาเรียกว่ารับอย่างเดียวเลยทีเดียวเนี่ยครับฟันศอก จังหวะฟันศอกบิดเข้าไปครับบิดใน มาตอนนี้เพชรตะวันนะครับเร่งเครื่องไม่หยุดแล้วนะครับ ในช่วงเสี้ยววินาทีนี้ ถ้าทำได้กลับมาชิงดำทันทีเอาบิดครับบิดในตีเข่าซ้ายยกหน่อยตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง บุกเข้าไปครับ ให้รู้จักให้รู้จักมวยมันอย่างนี้มวยพลิก เขาเรียกว่าตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าขวาแม่โยกเข้าไป
โอ้โห มันยกร่องฟักทองแตงไทยเลยครับแบบนี้อ้าว นี่ครับมวยไทย ไร้พรมแดนมาเลย ดังก้องโลกอยู่แล้วจะทำยังไงให้มันสนุกมากขึ้นเท่านั้นเอง เอออย่างนี้ฟื้นกลับมาแน่ครับ อย่าให้มันผิดอย่าให้มันเพี้ยน ทฤษฎีกับปฏิบัติคุณพิเชษฐ์
ลุยต่อ อย่าหยุดอย่าท้อหมัดขวาได้มายังมีเวลาอีกหนึ่งนาที นี่แหละครับ ช่วงชี้เป็นชี้ตายอยู่ตรงนี้แหละครับ ใครจะเข้าสู่เส้นชัยครับ
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งใจเย็นคุณเมื่อกี้
อ่าอีกใบหนึ่งครับ อ่ารัติการมานะหันไปทางหันไปทางไหนครับ ดูครับ เอ้า
น้ำเงิน
น้ำเงินครับ โอ้โหเพชรตะวันศักดิ์วารุณนะครับ เป็นฝ่ายพลิกชนะคะแนนไปครับ
โอ้ โห
โอ้โห
พลิกระเบิดเถิดเทิง
ชูมือก่อนนะครับนักมวยมาชูมือก่อนนะครับให้กรรมการชูมือก่อนนะครับ
พลิกระเบิดเถิดเทิงเลยครับโอ้โห
ให้นักมวยชูมือก่อนครับ อย่างเป็นทางการตามกฎกติกาครับนี่ครับ
ความพยายามสำฤทธิ์ผลจนได้ครับเพชรตะวันศักดิ์วารุณครับเข้าตากรรมการครับ มองผ่านครับสามสี่ห้าให้ผ่านเลยครับ เสียนับยกสองครับมาได้สามสี่